สวัสดีนะครับ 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 วันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ เราจะพูดคุยกันฟังเสียงกระซิบไปด้วยกันนะครับ นิทานวันนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องหนังสือของนี่ สามร้อยหกสิบห้า เทพนิยายอมตะบทกวีและนิทานแสนสนุกนะครับผม ในนี้ก็จะมีเรื่องราวของนิทานมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผม อ่านให้เด็กฟังวันละหนึ่งเรื่องนะครับผมเขาเขียนไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานไปพร้อมๆกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปฟังนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และต่อต่อไปนะครับผมโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับใส่หูฟังด้วยนะครับโอเคถ้าไม่มีหูฟังก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เปิดลำโพงเอาได้นะครับผมฟังผ่อนคลายเพลินๆไปนะครับ โอเคนะครับถ้าเราผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดนิทานก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังนิทานเรื่อง นกกาเหว่าทั้งเจ็ดนะครับผม โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเลยนะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มเล่าแล้วนะครับนี่ ครั้งหนึ่ง ยังมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขามีลูกชายถึงเจ็ดคน จึงตั้งหน้าตั้งตาคอยลูกสาว เมื่อลูกคนที่แปดคลอดออกมาเป็นลูกสาว พวกเขาจึงดีใจมาก ที่ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงเสียที วันหนึ่งทารกหญิงที่น่ารักหิวน้ำ ลูกชายทั้งเจ็ดจึงถูกใช้ให้ไปตักน้ำที่บ่อ เอาถ้วยเงิน นี้ไปตักน้ำในบ่อมาให้น้อง โอเคนะครับนี่เพราะว่าแม่สั่งไว้นะครับผม แต่แล้วถ้วยเงินกลับตกลงไปในบ่อดังปั๊ม นะครับ ลูกชายทั้งเจ็ดตกใจมากจึงไม่กล้ากลับบ้านเอาละครับเป็นปัญหาแล้วนะครับ ฝ่ายพ่อเมื่อไม่เห็นลูกชายทั้งเจ็ดกลับบ้าน ก็สาปแช่งลูกเอาเอาเข้าไปนะครับ ขอให้ลูกชายทั้งเจ็ดที่ไม่ได้เรื่องจงกลายเป็นนกกระเบาด้วยเถิด พ่อตะโกนนะครับ สิ้นเสียงสาปแช่ง เขาก็เห็นนกกระเบาเจ็ดตัวบินผ่านไปเอา คำสา ปแช่งเป็นจริงนะครับเนี่ยโอ้ย พอเห็นดังนั้นก็รู้สึกเสียใจในคำพูดของตัวเองมากนะครับ แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ที่จะถอนคำสาปนะครับ เมื่อเด็กหญิงตัวน้อยเติบโตขึ้น แม่ผู้เศร้าโศก ก็ได้เล่าเรื่องพี่ชายทั้งเจ็ดที่หายไปให้เธอฟัง เด็กหญิงผู้กล้าหาญ จึง ปฏิภาณว่า จะต้องหาพี่ชายให้พบ และพากลับบ้านมาให้ได้นะครับผมก็ ตั้งจิตตั้งใจแล้วนะครับว่าจะพาพี่ชายของตัวเองกลับบ้านให้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เด็กหญิงตัวน้อยก็ออกเดินตามหาพี่ชายไปทั่วนะครับ โดยนำแหวนเตือนใจที่แม่ให้ ติดตัวไปด้วยนะครับ พี่ชายทั้งเจ็ดของหนูอยู่ไหนคะ เด็กหญิงร้องถามสวรรค์นะครับ เหล่า ดวงดาวเห็นเด็กหญิง รู้สึกโศกเศร้าและสิ้นหวังก็รู้สึกสงสาร จึงส่งกุญแจวิเศษลงมาให้ เมื่อเด็กหญิงเก็บกุญแจขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงพูดว่า เดินตามแสงของเธอ ไปที่ภูเขาแก้วนะ แล้วเจ้าจะได้เจอพี่ชายนกกระเบาของเจ้า เอาละครับมีปริศนามาบอก เด็กหญิงตัวน้อยเดินอยู่หลายวัน จนมาถึงภูเขาแก้ว เธอใช้กุญแจ ไขถ้ำปริศนา ผนึกนั้นเข้าไปข้างใน ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่เลยนะครับ แต่เธอก็สังเกตเห็นจานและถ้วยเล็กๆที่มีน้ำและอาหารเตรียมไว้พร้อม รอพี่ชายกลับมา เด็กหญิงหิวมาก จึงกินอาหารและดื่มน้ำจากจานและถ้วยแต่ละใบอย่างละนิดละนิดละนิดนะครับ จนน่าจะหมดแล้ว เธอทำแหวนตกลงไปในถ้วยใบสุดท้าย แต่ก่อนที่เธอจะหยิบขึ้นมาได้ทัน เธอก็ได้ยินเสียง กระพือปีกปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับนะครับเหมือนเอ่อเสียงนกมาเสียงนกพิราบบินนะปึ๊บปับปึ๊บปับ ประมาณนั้น จึงรีบไปซ่อนหลังประตู มองนกกระเบาเจ็ดตัวเหมือนว่าแบบเอ่อเสียงนกมาแล้วอะไรเนี่ยก็รีบแอบอยู่หลังประตูนะครับผม ประมาณนั้น บินโฉบลงมานะครับนกกระเบาทั้งเจ็ดตัวก็บินโฉบลงมา นกกระเบาแต่ละตัวสังเกตเห็นว่าอาหารและเครื่องดื่มของตนเองหายไป แล้วนกกระเบาตัวสุดท้ายก็พบแหวนในถ้วยของมัน และจำได้ว่าเป็นของแม่นั่นเอง ถ้าเพียงแต่น้องสาวของเธอออกตามหาพวกเรา มันร้องนะครับ มันพูดในใจว่า เฮ้ย ถ้าเพียงแต่น้องสาวของเราออกตามหาพวกเราละอะไรอย่างนี้ เราก็จะกลับบ้านไปพร้อมกันกับเธอ เมื่อได้ยินเสียงดังนั้น น้องสาวผู้กล้าหาญก็กระโดดออกมาจากหลังประตู และเมื่อพี่ชายทั้งเจ็ดได้เห็นน้องสาวก็คืนร่างกลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง พวกเขากลับบ้านด้วยกัน จัดงานเลี้ยงฉลองครั้งใหญ่ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป โอ้ยมีความสุขมากเลยนะครับนี่เรื่องนี้ เห็นไหมครับนี่เด็กสาวผู้กล้าหาญนะครับผมตามหาพี่ชายนกกาเหว่าทั้งเจ็ดตัวนี้ นี่นะครับผมก็จะเป็นนิทานของ นกกระเหว่าทั้งเจ็ดตัวนะครับผมก็สรุปได้ว่า มีพ่อแม่ท่านหนึ่งนะครับผมพยายามที่จะมีลูกผู้หญิงแต่สุดท้ายแล้วก็ได้ลูกผู้ชายทั้งเจ็ดตัวเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่เจ็ดตัวแต่เจ็ดคนนะแต่สุดท้ายแล้วก็ได้ลูกผู้หญิงมาในคนที่แปดนะครับผมแต่ลูกชายทั้งเจ็ด ก็กลายเป็นนกกระเหว่าไปเสียแล้วนะครับผมลูกผู้หญิงคนสุดท้ายก็ อยากตามหาน้องเอ้ยอยากตามหาพี่ชายนะครับผมพี่ชายสุดรักของฉันหายไปไหนทั้งเจ็ดคนนะครับ ก็เลยออกตามหาพร้อมแหวนวงหนึ่งนะครับ ก็ได้ไปเจอพี่ชาย ที่ในถ้ำนะครับผมที่ เทวดาส่งสมบัติให้กุญแจผนึกไว้นะครับผมเราไปเปิดในถ้ำนั้น ก็ไปเจอพี่ชายตัวเองทั้งเจ็ดคนแล้วก็ได้คืนร่างกายเป็นมนุษย์ ก็ได้กลับมาสู่บ้านอย่างมีความสุขทั้งแปดคนนะครับผมเรื่องนี้ก็ สนุกดีนะครับผมไม่ได้เห็นถึงความรักของครอบครัวนะครับโอเค ยังไงก็ถ้าชอบให้เล่านิทานก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับผมจะจบเล่มเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับฟังรับชมนิทานเรื่องนี้นะครับยังไงก็ ไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย